พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการกด subscribe นะคะ ทุกๆการแชร์นะคะ รวมถึงขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจอยากร่วมบุญนะคะเอ่อเหมาะตอนนี้เป็นบุญเกี่ยวกับข้าวสารเนาะ เราจะนำข้าวสารนะคะไปมอบให้บ้านนะคะ มูลนิธินะคะ บ้านเอ่อบ้านนกขมิ้นเนาะวันที่สามสิบเมษายนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร โปรแชทเดือนเมษายนนะคะออกมาแล้วนะใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยนะคะทางไลน์นะ ฉันรู้ว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันเดินทางมาไกลมากๆแล้วไกลในที่นี้คือไม่ได้เดินไปด้วยกันไกลนะห่างกันไกลมากๆได้แต่รอว่าโชคชะตาเมื่อไหร่จะนำพาให้เรากลับมาใกล้กันอีก ฉันเองเนี่ยรู้ว่าเธอเป็นคนเด็ดขาดรู้ว่าเธอเป็นคนใจเด็ดแต่ไม่คิดว่าจะเด็ดขนาดนี้คือแบบเธอมีความมั่นใจในตัวเองมีความเอ่อ ไม่สนใจเลยอะคือเธอไม่สนใจฉันเลยเธอไปมุ่งเน้นในเรื่องของตัวเองเลยโดยปกติแล้วเธอก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วอีโก้เธอก็สูงอยู่แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าเธอจะแบบตัดได้ขาดสนิทใจขนาดเนี้ย จากที่เคยพยายามทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์เธอเป็นฝ่ายพยายามเป็นฝ่ายทนุถนอมแต่วันหนึ่งที่เธอตัดเธอไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลยไม่สนใจอะไรอีกเลย ซึ่ง มันก็ทำให้ฉันอึ้งนะเพราะก็ไม่ค่อยได้เจอใครที่เด็ดขาดเหมือนเธอมาก่อนเลยอะ เวลาทุ่มเทให้ใครเธอก็ทุ่มเทสุดใจ เวลาเธอลงแรงลงใจให้ใครเธอก็ทุ่มไปสุดๆแต่วันหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าเธอทำเต็มที่ละ เธอพอละเธอไม่เอาละเธอก็ตัดขาดสุดๆเหมือนกัน ซึ่งครั้งเนี้ยฉันได้รับบทเรียนแล้วนะว่าจะทำอะไรต้องคิดให้ดีเพราะว่าไม่ได้เจอคนที่เขาจะให้โอกาสได้บ่อยๆซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนนั้นนะที่แบบเด็ดขาดมาก แล้วฉันก็เสียใจมากด้วยที่ ตอนนั้นไม่ได้ทำให้ดีกว่านี้ ขอโทษนะ นี่คือข้อความก่อนเนาะที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ เน้นไปที่คนเกิดวันศุกร์นะคะ วันอาทิตย์เนาะ แล้วก็มีวันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักซ่องคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครอยากฝากร่วมบุญนะคะ ทักมาทางไลน์ได้เลย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ